เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corolla นะครับ สวยๆพร้อมใช้ครับสีสันเงางาม สวยฉ่ำรอบคัน เครื่อง 3S ครับ 2.0 เครื่องแน่นช่วงล่างดีครับแน่นเช่นกันแอร์เย็น พร้อมใช้ได้ยาวครับช่วงล่างเจ้าของทำมาให้ใหม่หมดนะครับใช้กันยาวๆภาษีตุลาปลายปีภาษีไม่ขาดครับตุลา67สีเดิมๆ พร้อมใช้ได้เลยครับขับทางไกลสบายๆสภาพดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เบาะผ้าเดิมๆครับทั้งข้างหน้าข้างหลังไม่ขาดครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า ราคามอไซค์ครับ 37,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มๆไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนซื้อไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเจ้าของทำให้เรียบร้อยพร้อมใช้ต่อกันอีกยาวๆราคาสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นิดหน่อยครับพิกัดดูรถอยู่อยุธยา เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ